คุณภาพชีวิตครับ Money Channel Aspen Mix Magazine ผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม เอส แอนด์ พี รวมถึงบริษัทสขอนแก่นฟู้ดจำกัดมหาชนครับ ที่ทำให้กิจกรรมมาจนถึงนาทีนี้ได้นะครับ The Stock Master Season สองเดินทางมาถึงนาทีนี้ได้นะครับ ก็คงจะเสร็จสิ้นกันแล้วครับ แต่ว่ายังมีควันหลงให้ได้ติดตามกันต่อนะครับ ทั้งสัปดาห์ต่อจากนี้กับ Stock Master Daily และเรากลับมาปิดท้ายกันในสัปดาห์หน้าครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดของ The Stock Master Season สอง ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่นะครับกับ The Stock Master Daily วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการ The Stock Master รู้จริงกับสนามจริงอยู่ในขณะนี้ พิเศษสุดๆ เพียงคุณร่วมตอบคำถามว่าการติดตามโครงการ The Stock Master Season สอง ให้อะไรกับคุณบ้าง ส่งคำตอบของคุณมาโดยพิมพ์ M ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ใครตอบได้โดนใจคณะกรรมการ รับบัตรเงินสดเติมน้ำมันเชลจากธนาคารกรุงเทพมูลค่า สองพัน บาทจำนวน ห้า รางวัลนะครับ พิเศษร่วมสนุกได้จนถึง สิบสองนาฬิกาของวันอังคารที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้เท่านั้น